ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
เสียงดังๆไม่
อ๋อยินดี
เข้ากล้อง
<laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ไม่มี
ไม่มีรายการ มีชื่อ
บล็อก
โอเค
รายการ
วันนี้เราจะไปสำรวจหมู่บ้าน
เดินเล่นใช้คำว่าเดินเล่นดีกว่า
ของ
ในยามเท่าไหร่
ในยามอะไรวะ
ในยามยกเลิก
ยามวิกาล
ในยาม
เคอร์ฟิว
ตอนกลางคืนในยามวิกาล ในครับ
วันนี้วันที่23นะครับ
ครับผมไปกันเลยครับ
ไปกันเลยน้องๆ
ไปกันเลยครับพอกูปุ๊บอย่างนี้มันก็อย่างนี้ไงไปกันเลยครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช้ตัดใช้ตัด
ไปกันเลยครับ เร็วดิโอ้ช้าช้า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ทำเองไหมทำเองไหม
ไปกันเลยครับ
จ้างตากล้อง
ไม่
หลังเดินหันหลังถ่ายดี
เรือหันหลังง่ายดิ
เอ้า
มึงก็ต้องเดินหันหลัง
ก็ไม่บอกกูอ่ะ
มึงต้องให้พวกกูเดินหันหลังก็ดูกล้องเหรอ
ก็แบบเดินแล้วก็ค่อยๆมาไงมึงจะคุยอย่างนี้ตลอดทางเลยไง
ตอนนี้นะฮะเราก็
เอ้าใช่มันต้องคุยแบบนี้ตลอดทาง
ถือเองไหม
อยู่ในหมู่บ้าน
แนะนำก่อนที่นี่คือที่ไหน
แนะนำ
รองเท้ากูหลุดไหมล่ะไอ้กูเวน
นี่คือ
เอ้ยกูถืออย่างงี้กูก้าวขึ้นเลยเนี่ย
ไอ้บ้าน นี่
อย่างนี้ไม่ดิ
เฮ้ยเอาดิ
คือบ้าน
เอาละ
ไปซื้อไอ้กล้องไอ้นั่นอ่ะไอ้กล้องที่มันเป็นถือเล็กๆเหมือน GoPro อ่ะ
โปโลโกโปรไง
ไม่ใช่เหมือน GoPro ที่มันอันเล็กๆอ่ะอยู่จิ๋วอ่ะ
มันแปลกว่าวะที่กูถือกล้องอย่างเงี้ยเนี่ย
เอ้า vlog ไง
ทำถือเองเลย
มาเดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวเราจะไปทาง
ถือดีๆเดี๋ยวหล่นแล้ว
คือตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงหน้าซอยเดี๋ยวเราจะเดินไปหลังซอยกัน
เราเพิ่งออกจากสตูมาได้ไม่กี่นาที
สตูใช่ไหม
สตูกูยึดที่นี่เป็นสตูอะไม่สนอะไร
ป่ะ
เข้าไงดิว
ที่จริงปกติตอนนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็จะอยู่
มันน่าจะอยู่
เคอร์ฟิว
แต่บ้านแล้วเพราะว่านี่มันเริ่มดึกแล้ว
บ้านในปัด
ใช่ไหม
มึงไม่มีใครมาเดินเล่นอะไร
มันไม่มีใครออกมาเดินเล่นด้วยเดี๋ยวดูบรรยากาศ
กลัวโลกด้วยแหละ
โรคอะไรวะ
โคโรนาโด19
คุณมาโคโลราโดเนี่ย
โควิด โคโรนาวิด
ไม่โดนหรอกครับดูคนรอบๆดิดูรอบๆตอนเนี้ย <laughs> มีอะไรบ้าง
เชื้อหลับแล้วเชื้อมันหลับแล้ว
ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดู
ได้อะ
ได้
โหสุดยอดอะนะ เดี๋ยวมันไม่มีใครโฟกัสแน่ว่ะเอาดูโฟกัส
เฮ้ยนี่กูยังติดเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้เล่าเลย
เรื่องอะไร เราเดินกันช้าๆหน่อยไหมเราเหมือนเราจะวิ่งกันเลย
โอเค
เดี๋ยว
<laughs> เราควรพร้อมสตาร์ทอ่ะ
กูจะล้มแล้วไง
แล้วไอเนี่ยเรามันมีไอเรื่องนั้นนะที่ยังไม่ทันอะไรนี่เลยก็เดี๋ยว spoil ไม่เอาดีกว่า
เอาเรื่องอะไร
ที่กูบอกว่ารอกัน part หน้าไงยังไม่ได้เล่าเลยลืมอัดนะเนี่ย
อ๋อ
กูช่วย
ก็เดี๋ยว
มึงอย่าเดินเร็วกันดิ
หลังจากหันมาหากูสิก็เดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวก็จะมีคลิปผีของไอ้
หลายๆเรื่อง
คน
มนลง
เอาคนนู้นเหรอ
กูพูดเลยว่าถ่ายวันเนี้ยแม่งลงได้ยันสิ้นปีอ่ะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวรอติดตามได้
มึงลงอาทิตย์ละ3 คลิปมึง
คลิปผี
โอเคปะ
ลองลงข้างหลัง
จบแล้ว
จบแล้ว
มันยังมีที่พีอยู่ข้างในนู่น
ไม่กูวิ่งตอนเช้าแล้วนี่ไงมันก็จะวิ่งไปสุดแล้วก็วิ่งวนกลับมา
เนี่ยมึงลองเดินมึงเห็นไหมแสงที่มันสอดส่องมาจากข้างหลังอะ
เออ
ในความฝันกูแม่งเป็นอย่างนั้นเลยอะ
เหมือนแบบว่าอยู่ใน Stranger Things
เฮ้ยมึงถือดิ
แสงแม่งส่องมาจากข้างหลังกูอย่างเงี้ย ไฟหน้ารถอย่างนี้
ก็ตอนนี้ก็ปกติเขาก็จะมาวิ่งกันครับดู
แต่กูว่าไอ้พวก
ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศก็จะดูแบบเงียบๆเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มดึกแล้ว
อันนี้อัดอยู่ปะเนี่ย ไม่ตอนเนี้ยในภาพอะไม่เห็นอะไรเลยมันจะน้อยสูง
มืดมืดมากมืดมาก
คือตอนเนี้ย สามารถสนับสนุนเราได้โดยการ โดเนทมาด้านล่างจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
คือ เริ่มรู้สึกว่าไอ้เหี้ยไอคนข้างหลังว่ะ
ไม่แน่สปอนเซอร์ไหนจะเข้าเราก็เข้าเลยเข้าได้หมด
ได้หมด
ไอเวส
สปอนเซอร์ไหนเข้าเข้าเลยเรารับหมดแล้วตอนเนี้ย
ดูครับน้องๆดูครับ
รีวิวไข่สั่นก็เข้าได้
เดี๋ยวเอาไปทำมาให้เรารีวิวกันเหรอ
มันจะรีวิวกับใครวะ
ชอบเลยแบบเนี้ย
รีวิวว่ายี่ห้อไหนมันสั่นเร็วกว่ากัน
สั่นเร็วกว่ากัน ความถี่
ที่ก็เรียกที่
มันต้องทนทานไม่ใช่เหรอวะก็ต้องแบบว่าเอ้ยใช้ได้นานอะไรอย่างเงี้ย
มึงมีตังค์
มันสุกสุก
เราเดินกลับกันตอนไหน
ฮะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดินให้สุดแล้วก็เดินกลับก็ได้
ขอเดินไปสุดดิกูไม่เคยเดินมาสุดเลยหมู่บ้านดิ เนี่ยใช้คำว่าหมู่บ้านคนรวยแท้
ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิป หลังจากคลิปนี้ก็เป็นคลิปผีเสร็จแล้วก็เราน่าจะมีคลิปไปวัดใช่ปะ
คลิปต่อไป ถ้าพุ่งไม่ใช่
ไปวัดทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อจากนั้นน่าจะเป็นตะลอน
อย่าเพิ่ง spoil
EP 1ละ
อย่าเพิ่ง spoil
เดี๋ยวดูตะลอน EP 1เลย
ตอน EP 1น่าจะได้ถ่ายอาทิตย์หน้า
ได้
เพราะไม่มีของ
แต่ว่าส่วนใหญ่ประมาณนี้ก็น่าจะเป็นคลิปผีล้วนละ
รถมา ขึ้นไปก่อนดิรถมา
ไม่รู้บาทเลย
หยุดก่อนก็ได้มึงห
น่าจะเป็นคลิปผีล้วนแล้วเพราะว่า
ยุดก่อนก็ได้
เพราะว่ามันติดโควิดมันถ่ายง่ายอยู่แล้ว
ใช่มันก็ถ่ายบอสแคสละ
เฮ้ยหยุดพูดก่อนไหม
มันพูดเชื่อบอกมันไม่เข้าใหม่
อ่ะเดี๋ยว ถือกล้องให้ตากล้องก่อน
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไม่พูดกันแล้ว เราจะเดินไปอย่างเดียว โอเคนะครับถ่ายบรรยากาศโดยรอบ
ไปวัดดิวไปวัดดิวมึงตัดไปช่วงบอกว่าจะไปวัดออกด้วย
ถ่
อะไรนะ
ายบรรยากาศโดย
ตัดช่วงที่ไปวัดออก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามัน spoil
ฮะ
ถ่ายบรรยากาศโดยรอบ
โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
ล้างมันต้องมีซอยเข้าไปอีกดิ ก็ตกใจกูนึกว่าเอเลี่ยนวิ่งตาม
ดูหนังเยอะเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้ดาตรงนี้ไม่เคยเห็นเลยมาทำรู้มันคืออะไรอะ
เฮ้ยเหี้ยไม่เข้าได้ไหม
ทำไม
ไม่มีสุดแล้วเนี่ย
เจ้าของกล้องแม่งเอ้ยเจ้าของช่องแม่งกลัว
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ไอ้ตรงนี้เหมือนไอ้ลานว่างตรง
ไปเถอะกลัวอะไร
สาง
อะไร
ไม่มีอะไรแค่วาว
อ๋อนี่มันโรงงานแล้ว โรงงานเขาแล้ว ไปฝั่งนู้นก็สุดแล้ว สุดแล้วใช่ไหม เขาสุดแล้วบ้านเขา
แถวนี้เขาไม่ค่อยมีใครมานี่กันหรอหรือว่ายังไง
ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้ว
ปกติ มาถึงตอนเนี้ยนะ
ไม่
มาถึงอยู่ใช่ไหม
มันเงียบใช่เงียบ
ไม่รู้อ่ะมัน
ว่าเพราะว่ามันเป็นวันพรุ่งนี้ทำงาน
อารมณ์เหมือนเขามาซื้อบ้านแล้วก็ทิ้งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่บ้านบางบ้านเขาก็
หรือเขาเปิดบริษัท
อ้าว ใครร้องอะไรวิ่งไปไหนแล้วทำไม
วิ่ง หรือว่าเขาเปิดบริษัทวะ
เดี๋ยวกลัวตุ๊กแก
วิ่งไปไหน
แต่บางบ้านมันก็โอเคนะ
ดูนะครับคนนี้นะฮะ ยังมันยังจะถ่ายกูอีกกูสาชี้คนนี้นะฮะ
ไหน เดินปกติเดินหลังตรง
กลัวผีที่สุดในกลุ่ม
เขาวิ่งนะฮะเมื่อกี้
เขากลัวผี
เขาจะวิ่งไปไหนไม่รู้นะฮะ
ไม่เมื่อกี้คือมีขี้หมาก็เลยว่าอุ้ยแบบ
โอ้วิ่งเลยกล้องมาเลยเมื่อกี้
กูอยากรู้คนดูจะได้อะไรจากคลิปนี้
ก็
ได้ความ
มันเป็นเกี่ยวกับคลิปช่วงต่ออะเป็น คลิป transition หน่อยว่าคลิป transition
อ๋อก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าอัปเดต แค่นั้นแหละแต่เมื่อไหร่ตอน EP 1จะมาวะ
ตอนนี้มันเป็นอัปเดตเหมือนประมาณว่า
สวยสวยนะสวยนะแต่กล้องไอดิวโฟกัสไม่ได้
เออ
ตอนเนี้ย
กล้องกากครับสามารถสนับสนุนมาได้
เดี๋ยวหันมาใหม่ คือตอนเนี้ยคือตอน
เปล่าไอ้โมไม่เห็นเลย
คือตอนเนี้ยคลิปเราหันมาหากูหน่อย
รูปที่ได้คือสั่นรัว
สั่นรัวๆ
คือตอนเนี้ยคลิปตอนเนี้ยที่เราจะมาพูดกันก็คือประมาณว่าเดี๋ยวเราจะลงคลิปถี่ลงแล้วถี่ขึ้นถี่ขึ้น
ก็
เพราะว่า
สามคลิปต่อสัปดาห์สี่
ใช่ประมาณนั้นนะ
คลิปต่อสัปดาห์
ก็เดี๋ยวจะ
วันละ2 คลิปเลยปะล่ะ
พยายามทำให้ได้มากที่สุด
โอ้โห
เดี๋ยวช่วงนี้ลงอะไรได้ก็ลง
โอเค เราลงคอนเทนต์กันแบบว่าไร้สาระนะครับช่อง
ไร้สาระช่องนี้ไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นอะ
ถ้ามีสาระก็มีสาระตรงสะพานเหล็กนิดนึงอะ
นิดเดียว
ถึงกี่เปอร์เซ็นต์วะ
กู
ฉลับไปฉลับเข้าข้างไป
คลิป 100%แม่งมีอยู่แค่
ฉลับเข้าข้างไป
5.5 เฮ้ยไฟตรงนี้สวยดีอะไฟตรงนี้สวยดีอะ
ฉลับเข้าข้างไป
กูหอบแล้ว
อ้าวถ่ายดิถ่ายดิถ่าย
หันดิ
ก็เดี๋ยวจ้างตากล้อง
เฮ้ยจุ้ย
กูไม่ได้กดอะไรมันเลยจริงๆมันหยุดของมันเอง
เอาพูดเลย เอาเกิดมาใหม่ๆดิเมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้คือพูดถึงหมู่บ้านเลยนะ
มันเป็นซอย94ในซอยอ่ะมันมีหมู่บ้าน
ซึ่ง
หนึ่งที่แบบว่าเอาง่ายๆว่า
มันเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีคนอยู่เอาง่ายๆ
คือเข้าไปตอนกลางวัน ไอ้เนี่ยกูกับไอ้ตังอ่ะเข้าไปแป๊บเดียวกูก็ออกกันมาแล้ว กูไม่กล้าเข้าไปลึกต่อแล้วแต่ถ้าไอ้คลิปเนี่ยถึง100ไลค์เดี๋ยวพาไปดู
ใช่
เอาอีกแล้ว
เหมือนปอดแหก
ว่า
ร้อยไลค์อีกแล้ว
มันคืออะไร
เหมือนปอดแหกอะ
ไปกี่โมงดีกว่าไอ้สัส
เอ้า กูไปตอนบ่ายกูยังกลัวเลย
ขออนุญาตนะครับไม่ขอไม่ถึง100ไลค์นะ
100ไลค์100ไลค์100ไลค์
ขอไม่ถึง100ไลค์นะขอโทษขอร้อง
100ไลค์ 100ไลค์ สรุปไอ้ดิวไม่ลงคลิปนี้
ลง ก็เดี๋ยวเรา
ไอ้ดิวแก๊ปมาส่งอ่ะ
ใครอะ
ถึงบ้านแล้ว
ใครอยู่หน้าบ้านตาปานปะวะอ๋อไม่ใช่สั่งของ
แก๊ปมาส่งอ่ะ
ไปถ่ายไปดิ
วันนี้ก็
เดี๋ยวดิ
พบกันกับ
เอ้า
วันนี้ก็จบไปกับดิว
พาเดินทำไม
ช่วงใหม่คือขึ้นช่วงใหม่อีกแล้วเหรอ
นี่เดี๋ยวมีโลโก้ขึ้นตรงนี้ไอ้ดิวทำ
ชิงทำอีกแล้วเหรอ
จบยัง
ฮะ